คะแนนไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคาบสองเราจะดูกันอีกทีนึง ก็เมื่อวานนี้อาจารย์ให้ชีทชุดใหม่ เด็กๆได้ชีทชุดใหม่หรือยัง ได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเนาะ ทีนี้พร้อมจะเรียนหรือยังมีหน้าตาชีทชุดใหม่ พร้อมยัง ครูก็มี นักเรียนมียัง วันนี้เราก็เข้าแค่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ เผื่ออีก สิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะมาตามดู เขาจะได้ไปทบทวนเนื้อหาเก่าใน Classroom นะคะ ส่วนคนที่ชีตยังไม่พร้อมก็เช่นกันค่ะ สามารถที่จะจดตามไปด้วยวันนี้ทำความเข้าใจเนื้อหา แล้วก็กลับไปทบทวนใน Classroom นะคะ เราก็จะสามารถเรียนรู้ได้สองรูปแบบเนาะ
สำหรับข้อที่สองนะคะ พิจารณารูปภาพต่อไปนี้เราก็ให้ตอบว่ารูปที่หนึ่งเนี่ยจุด F มันอยู่ตรงไหนนะ W อยู่ตรงไหน E อยู่ตรงไหน และทีนี้เครื่องกลนี้มันจะผ่อนแรงลงไหม อันที่หนึ่งนี้ครูคิดว่ามันน่าจะเป็นเครื่องไอ้ที่บีบกล้วยให้มันเป็นแบนน่ะใช่ไหม หรือใครเคยเห็นไอ้ที่เขาทำทองม้วนที่มันย่างกลับไปกลับมาอันนั้นก็ได้
ได้รับความร้อนอนุภาคก็จะสั่นแล้วก็ชนกันอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ในขณะที่ถ้าเป็นการพาความร้อนนะคะ ตัวกลางของเขาก็จะเป็นของเหลวและก็แก๊สนะคะ อนุภาคของเขาสามารถเคลื่อนที่พาความร้อนไปได้นะคะ ฉะนั้น การถ่ายโอนความร้อนที่เป็นนำความร้อนอนุภาคนะคะ ตัวกลางที่เป็นของแข็งอนุภาคจะสั่นนะคะ ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้ จะอาศัยการสั่นของอนุภาคชนกันอย่างต่อเนื่อง
นะคะ ข้อ ยี่สิบสี่ ค่ะ แก๊สชนิดหนึ่งอยู่ในภาชนะปริมาตรสองลูกบาศก์เดซิเมตรที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียส ความดัน สี่บรรยากาศนะคะ ถ้าต้องการให้อุณหภูมิสุดท้ายเป็น สี่ร้อย กว่า ภายใต้ความดันเดียวกันเนี่ย ข้อใดเป็นปริมาตรสุดท้ายที่ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ ในหน่วยลูกบาศก์เดซิเมตร ข้อนี้ใช้กฎเดียวใช่ไหมคะ เรามีกฎเดียวใช่ไหมคะ พี วี ส่วน T เขาบอกว่าไง คราวนี้ภายใต้ความดันเดียวกันไหมคะ ดังนั้นเราก็ก็ไม่ต้องคิดความดันใช่ไหมคะ ก็จะเป็น V ส่วน T ค่ะ วี หนึ่ง ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ที สอง เราทราบอะไรบ้างนะคะ
ครูบวกหนึ่งนะครูบวกหนึ่งคะแนนเลขที่แปด อ่ะทีนี้คำถามมีอะไรบ้างคะมีกลุ่มไหนบ้างคะ
กลุ่มแท มันอ่านว่าอะไรอาจารย์ กลุ่มแอซิ
แท แท
เตต
เลตอ่ากลุ่มแทเลต
ซิเตรตแล้วก็เทเลต
อ่าอะดิเพตและก็ซิเตรตนะคะเราจะเห็นว่ากลุ่มสารที่เติมลงไปเหล่านี้น่ะอ่ามันสามารถสมมติพอลิเมอร์ของเรามันเป็นสารที่ไม่มีขั้วเลยใช่ไหมคะมันเป็นสารที่ไม่มีขั้ว plasticizer ตัวนี้สมบัติของมันมีขั้วนะคะเราเติมลงไปเราก็จะทำให้พอลิเมอร์ของเราเกิดความมีขั้วขึ้นเล็กน้อยนะจะได้สมบัติตรงตามที่เราต้องการนะคะจากไม่มีขั้วทำให้มันมีขั้วแล้วสมบัติของสารที่มีขั้วก็คือมันจะละลาย ในน้ำได้ใช่ไหมคะ
เราเราจบแล้วใช่ไหม อ่า อ่าผิดเนาะอ้าวทีนี้ครูต่อเลยนะลูกนะ อ่าทีนี้ ครูจะให้นักเรียนดู การหายใจที่คุณครูเล่าไปตะกี้นี้นะคะว่าการหายใจหรือว่า respiration อ่ะมันจะต้องมีทางเดินตั้งแต่ในเรื่องของจมูกนะคะไปโพรงจมูกไปหลอดลมนะคะไปท่อลมแล้วก็ไปถึงปอดนะคะทีนี้มาดูกันว่า แล้วการลำเลียงก๊าซอ่ะลูกมันจะมีทิศทางไปยังไงเนาะไปที่หลอดลมฝอย ตามแขนงขั้วปอดสองอันแล้วก็ไปฟอกใช่ไหมคะไปฟอกที่ปอดของเราแลกเปลี่ยนก๊าซการแลกเปลี่ยนก๊าซเนี่ยครูบอกแล้วว่ามันจะเกิดการแลกเปลี่ยนก๊าซโดยวิธีการไหนนะ อ่า วิธีการไหนนะ
การแพทย์
การแพทย์ค่ะ
การแพร่ใครตอบเลขที่เท่าไหร่อะคะ
ยี่สิบหกค่ะ
เฮ้ยยี่สิบหกนะยี่สิบหกพิชยาภาถูกป่ะ
ใช่ค่ะใช่
อ่าพิชยาภานะคะเป็นคนตอบการแพร่ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรคะการแพร่
อ่า ดิสอะไร diffusion อะไรนะคะ
เอ้ย ถูกถูกถูกชื่ออะไรอะคะ ตรงนี้ครูขอถามเพื่อความเข้าใจนิดนึงนะทีนี้ถุงลมปอดนะคะถุงลมปอดของคนเราอะค่ะลูกอ่าปอดของคนเรามันมีกี่ข้างนะคะ
มีออกซิเจนสูงถูกต้องไหมดังนั้นชื่อ vein ก็จริงแต่ลำเลียงเลือดที่มีออกซิเจนสูงดังนั้นคำว่า vein หรือ artery ไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าใคร จะเป็นคนนำเลือดที่มีออกซิเจนสูงโอเคไหมอาจารย์ก็เลยขออนุญาตหน่อยว่า artery ก็คือเส้นเลือดที่ออกจากหัวใจ ส่วน vein ก็คือเส้นเลือดที่เข้าสู่หัวใจโอเคไหม อ่า อาจารย์จะให้ความรู้เพิ่มเติมตรงนี้เนาะมันจะมีเส้นเลือด vein อยู่สองเส้นเลือดที่เกี่ยวข้องกับ การนำเลือดที่มีออกซิเจนสูงโอเคไหมลูก
ว่าพืชมีดอกมีมีอะไรบ้างนะคะ อ่า พืชมีดอกนะคะ พืชมีดอกคือ แองจิโอสเปิร์มใช่ไหมคะ ถ้าตามตัวนี้นะ พืชมีดอกคือ แองจิโอสเปิร์ม นะคะ อ่าไหนใครตอบได้ เปิดลำโพงตอบเลยนะ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนผู้สอนหน่อย <laughs> อ่า แองจิโอสเปิร์มเนี่ย เราเรียกว่าพืชมีดอก ระยะอะไรเด่นคะ ลองตอบมาสิลูก
ซึ่งฟาโกไซต์มันจะแทรกตัวออกจากหลอดเลือดฝอย ฟาโกไซต์แทรกตัวออกจากหลอดเลือดฝอยไปยังบริเวณที่เกิดบาดแผลมากขึ้น แล้วฟาโกไซต์ก็จะไปดักจับเชื้อโรคนะคะ เพื่อไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยแพร่กระจายไปยังบริเวณอื่น จากนั้นฟาโกไซต์ก็จะทำลายเชื้อโรคและเนื้อเยื่อที่เสียหาย ฟาโกไซต์ทำลายเชื้อโรคโดยการกินนะคะ ที่เราเรียกว่าฟาโกไซโทซิสนะคะ
ในเมื่อ C มันจับกับไฮโดรเจนไปสองแขนแล้วมันก็จะเหลือแขนว่างอีกกี่แขนคะ อีกกี่แขน
อะไรก่อนอาจารย์เอาใหม่
อะไรนะสองแขนน่ะเห็นไหมเจ๊เบิ้มเจ๊เบิ้มมัวแต่คุยมัวแต่ใส่ใจเรื่องอื่นไม่ฟังครูอ่ะ C ตัวนี้มันจับกับไฮโดรเจนไปสองแขนแล้วใช่ไหมคะลูกตามหลักแล้วเนี่ยคาร์บอนมันต้องจับสี่แขนเพราะฉะนั้นใช้ไปสองแขนเหลือกี่แขนคะ
สอง
สองอ่ะประจวบเหมาะกับไอ C ที่จับกับ ซี แอล สอง มันก็ใช้ไปแค่สองตัวสองแขนเพราะฉะนั้นก็จะเหลือแขนว่างมันก็เลยเป็นอะไรลูก พันธะคู่ถูกต้องค่ะอ่ะตามที่เรียนมาพันธะคู่เนี่ยมันมารวมกันโมโนเมอร์พันธะคู่มาเจอกันจะเกิดการรวมกันเป็นพอลิเมอร์แบบไหนคะ
แบบ condensation
มัน condensation ตลอดมัน condensation ตลอดเจเบิ้มเนี่ย
แบบเติมเลย
มันจะต้องเป็นแบบไหนพันธะคู่อันนี้ถ้าไม่ตอบไม่ได้ครูไม่ให้เกรดสี่นะเพราะว่ามันผิดมหันต์จริงๆ
ภายในดวงอาทิตย์เนาะก็จะมีทั้งหมดสามส่วนด้วยกันนะคะโดยส่วนแรกเราจะเรียกมันว่าแก่นนะคะซึ่งจะอยู่บริเวณใจกลางของดวงอาทิตย์เนาะมีอุณหภูมิประมาณ สิบห้า ล้านเคลวินนะคะซึ่งสูงเพียงพอที่จะเกิดปฏิกิริยาเทอร์โมฟิวชันหรือที่เรารู้จักกันว่าปฏิกิริยาฟิวชันนั่นเองนะคะซึ่งมันจะเป็นการรวมไฮโดรเจนให้กลายเป็นฮีเลียมเนาะซึ่งมันก็จะได้ฮีเลียมและพลังงานออกมา จากจุดกึ่งกลางหรือว่าแก่นของดวงอาทิตย์นี่แหละค่ะ
ต่อไปต่อไป ตึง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 
อาจารย์ก็คือถ้าสมมติว่าจะต้อง ใช้แบบไหนแบบแกน x หรือว่าแกน y ก็คือต้องดูจากโจทย์ใช่ไหมคะ
ไม่ดูจากทิศทางการเคลื่อนที่ดูจากทิศทางการเคลื่อนที่ว่า วัตถุหรือว่าเท้าหรืออะไรไงเนี่ยวัตถุเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปในแนวแกน x หรือแนวแกน y อืมนะคะ เท้าเราน่ะออกแรงกระทำในทิศทางไหน อย่างถ้าเราเดินในแนวราบเนาะถ้าเราเดินในแนวราบแสดงว่าเท้าเรากระทำในแนวแกน x y เนาะเอ้ยขอโทษแกน x เนาะใช่ไหมลูก ก็คือในแนว ในแนวอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ด้านหน้ากับด้านหลัง
นะคะที่มือ นะคะออกแรงจ้าลูกนะคะออกแรงส่วน W นั้นก็คือเป็นหนึ่งปณธรจ๋าสี่ ห้า หก เจ็ด แปดมาจากไหนจ้าเพิ่งตื่นเหรอลูกสี่คืออะไรจ้าลูกนะครูให้ตอบหนึ่ง สอง สามตอบสี่ ครูลิดคะแนนคืนจ้าต่อไปหนึ่งล่ะคะลูกหนึ่งก็จะเป็น ตรงนี้จ้ะเป็น W W นั่นคือแรงต้านทานของอะไรปณธรตอบมาแรงต้านทานของ กระดาษนั่นเองค่ะ ของของกระกระดาษดาษ นะคะของกระดาษต่อไปจากเมื่อพิจารณาข้อหนึ่งถูกแล้วว่ากรรไกร นะคะใช้หลักการของโมเมนต์เด็กๆมาดูว่าคีมคีบน้ำแข็งล่ะใช้หลักการของโมเมนต์หรือไม่นะคะใช้หลักการของโมเมนต์หรือไม่นะคะใช้ไม่ใช้คะปณธร
ใช่ไหมครับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย วินาทีนะครับวินาที ดังนั้นสรุปแล้วครับกำลังไฟฟ้านะครับก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบคูณด้วยเวลา หนึ่งหมื่นกับแปดร้อย อ่าคูณให้จานซี่ว่าข้อนี้ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ อย่าแย่งกันตอบครับลูกเท่าไหร่ครับ <laughs> เงียบจี๊บเงียบจี๊บเท่าไหร่ครับพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยใครตอบให้ให้คะแนนครับใครตอบให้คะแนนครับ เร็ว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  เร็วเร็ว เท่าไหร่ครับอ่าถูกต้องครับมีคนให้คำตอบแล้วครับสรันนีอ่าอะไรนะอ่าเยอะมากครับให้คำตอบมาเดี๋ยวขอดูก่อนว่าใครตอบเป็นคนแรกเลยนะครับจะได้ ให้คะแนนนะครับแวบนะครับ ดูสิใครให้คนแรกครับ คนแรกที่ตอบถูกครับอ่าส รันนีเหรอนะครับแล้วก็สิ สาลิสาแล้วก็สุคนทิพย์นะครับอาจารย์ให้สามคนเลยแล้วกันนะครับเลขที่สามสอง สามสี่ สามหกนะครับเป็นกำลังใจครับ
เทียนหนึ่งเล่มสองเล่มมาดูอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคลิปด้วยกันนะครับ
เราก็จะสามารถเขียนได้ว่าอี หนึ่ง รวมกับ อี สองได้เลย
ให้ทุกคนสังเกตนะครับ ตอนนี้ที่เพื่อนนำเสนอก็คือ
นะครับอี หนึ่ง รวมกับอีสอง
ความสูงของเปลวเทียนนะครับ มันก็จะมีอยู่ค่าหนึ่งสำหรับหนึ่งเล่ม
เนื่องจาก อีหนึ่งอี สองมีทิศทางเดียวกันคือพุ่งเข้าหาประจุลบ
ถ้าเอามาสองเล่มใกล้ๆกัน เราจะพบว่ามันจะมีคุณสมบัติต่อการซ้อนทับกันด้วยหรือไม่นะครับ
นะเมื่อเราพิจารณาจากจุด
เดี๋ยวเชิญเพื่อนนำเสนอต่อได้เลยครับ
เราพิจารณาจากจุดที่เราสนใจ อี หนึ่ง นี้นะครับ แสดงว่า อย่าลืมต้องยกกำลังสองด้วยนะ อันนี้ให้เป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ ดังนั้นอันนี้ต้องเป็น อาร์ หนึ่ง ทีนี้ อี หนึ่ง กับ ไม่ไม่ใช่สิ จุดที่เราสนใจกับ Q ลบ Q เนี่ย เราให้ระยะเป็น อาร์ สอง ดังนั้นเวลาบวกเข้าเนี่ย เราก็ต้องบวกด้วย K Q กับ อาร์ สอง กำลังสอง
ต่อเลยครับ
เราจะเห็นว่าถ้า อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง มันเท่ากันพอดี เราสามารถดึงรวบสมการในทางคณิตศาสตร์ออกมาได้ และถ้า Q กับ Q มันเท่ากันพอดีนะครับ เราสามารถรวมกันได้เลยเป็น สอง K Q ส่วนด้วย R กำลังสองได้เลย
ในหัวข้อนี้ค่ะ เรามาดูว่า สิ่งที่เราเรียนไปนะคะในเรื่องของร้อยละ เด็กจะพบว่าในการหาความเข้มข้นเป็นร้อยละเนี่ยมันคือความหมายก็คือมันเป็นเรื่องของการหาปริมาณของตัวถูก นะคะปริมาณของตัวถูกกับสารละลายค่ะทีนี้ถ้าเกิดเป็นหน่วยนะส่วนในพันล้านก็จะหมายถึงในสารละลายหนึ่งนะหนึ่งพันล้านส่วนค่ะจะมีตัวถูกละลายละลายอยู่ A ส่วน นะตัวอย่างเช่นน้ำเชื่อมเข้มข้นหนึ่ง พี พี บี นะจะมีความเข้มข้นของสารละลายนะ หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรจะมีน้ำตาลละลายอยู่ ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะหา พี พี บี นะ parts per billion ทุกคนทราบว่า billion ก็คือ หนึ่งพัน ล้าน จะต้อง
เตรียมทดลอง ครูกำลังเตรียมทดลองเดี๋ยวครูส่งส่งให้ดูนะคะลูก อ้าวครูปิดกล้อง เห็นไหมเห็น เห็นหลอดทดลองครูไหม เห็นเนาะเด็กๆเห็นไหมคะ
ไม่เห็น
เห็นไหมเอ่ย เห็นนะ อ่าไม่จะใส่ลงไปในสารละลายกรด เกิดฟองแก๊สไฮโดรเจน เห็นใช่ไหมลูก ฟองเยอะเลย นะคะเห็นบนบนจอด้วยเนาะเกิดฟองแก๊สไฮโดรเจน
ไม่ไม่เห็น อาจารย์เอามองไม่เห็นกล้องเลยอะเหมือนอาจารย์ตั้งใจให้หนูเห็นตลอด
มองไม่เห็นกล้อง <laughs> ว่าให้เห็นแต่หลอดนั่นแหละ
เราจำได้ไหมว่าสเปกตรัมของไฮโดรเจนเนี่ยเวลาที่เรามองเห็นเรามองเห็นอยู่ด้วยกันก็คือสี่เส้นใช่ไหมถามว่ามันมีแค่สี่เส้นไหมคะ ถามว่ามันมองเห็นแค่อ่ะมันมีแค่สี่เส้นไหม ตัวสเปกตรัมของไฮโดรเจนถ้าตามจริง มันไม่ได้มีแค่สี่เส้นนะคะมันไม่ได้มีแค่สี่เส้นก็คือช่วงที่ตาเรามองเห็นก็คือ visible นะมันก็จะเห็นแค่สี่สีซึ่งสี่สีได้แก่สีอะไรบ้างจำได้ไหมมีสีอะไรบ้างคะถ้าเราจากรูปหนึ่งคือสี สีอะไรหนึ่งคือสีม่วงใช่ไหมคะสองคือสี น้ำเงินใช่ไหมสามคือสี เขียวใช่ไหมคะแล้ว
หายไม่ทันนะนะครับไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันคือเกิดกระบวนการ fibrosis ขึ้น นะครับแล้วพอมันเกิด fibrosis ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายนะครับเราบอกว่าคอลลาเจนไฟเบอร์ถ้ามันมีเยอะเกินเกิดอะไรขึ้นครับมันจะเริ่มแข็ง <laughs> นี่เลยกลายเป็นที่มานะครับสุดท้ายตับคนนี้ก็จะเป็นยังไงครับตับแข็งครับเกิดอ่าอะไรนะ hepatitis นะครับอืมนะครับเกิดอ่าสุดท้ายก็ตายอ่ะว่าง่ายๆนะครับตับแข็งตายเออนะครับเพราะว่า เนื่องด้วยตับอ่ะมันไม่สามารถ regenerate ตัวเองได้ทันนะครับแล้วก็พวกนี้ก็มีการสร้างไฟอ่าคอลลาเจนไฟเบอร์เข้าไปแปะเรื่อยๆนะครับอืมซึ่งถามว่ามันมีประโยชน์ไหมเฮ้ยจริงๆมันมีนะเออแต่แต่เพียงแต่ว่ามันมันเกินจะเยียวยาแล้วไงเออมันก็เลยต้องใช้ตัวนี้เข้าไปช่วยถ้าเกิดปล่อยไว้มันมันอาการหนักแน่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือในตระกูลของฝั่ง เอ็ม ทู Macrophage นะครับอย่าลืมจะเกิด เอ็ม ทู ได้นะครับต้องถูกกระตุ้นโดยใครครับ
ก่อนอ่ะเดี๋ยวคืนคืนปอดกลับคืนมา อ่าปอดกลับคืนมาคืนปอดกลับคืนมานิดนึง กำลังมานะคะกำลังมา เดี๋ยวรอปอดของเราก่อน อ่า อ่ะทีนี้ถ้าครูเอาหัวใจออกเราจะศึกษาโครงสร้างของบริเวณที่เราเรียกว่าท่อลม นะคะเราจะมาดูขณะที่นักเรียนหายใจเข้าอากาศก็จะเข้ามาทาง โพรงจมูก โพรงจมูกอ่าผ่านรูจมูกเข้ามาโพรงจมูกอ่าแล้วก็ผ่านมาทางคอหอยผ่านทางคอหอยแล้วก็มาตรงบริเวณที่เป็น อ่าท่อลมอ่าที่เราเรียกมันว่าเทเคีย อ่าเราจะสังเกตว่าตรงบริเวณท่อลมที่ครูให้นักเรียนเรียนเลคเชอร์เมื่อกี้ก็คือว่าตรงบริเวณท่อลมของนักเรียนที่ครูจิ้มสีเขียวอยู่ตรงนี้นะคะมันจะเป็นลักษณะกระดูกอ่อนรูปตัว C มันจะเป็นกระดูกอ่อนรูปตัว C ค่ะ
ให้ลูกกลับไปอ่านหนังสือทบทวน แล้วก็ลองดูแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะที่ เป็นแบบให้เราสามารถที่จะทำแบบฝึกหัดได้ให้เราทำ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ลูกมีอะไรอีกไหม มีข้อสงสัยไหมคะ ฮัลโหล
อาจารย์ครับมาแบบฟังใจต้องทำไหมครับ
ศิลปภามีอะไรลูก อะไรนะคะ
มาแบบฟังใจต้องทำไหมครับ
ทำสิแบบฝึกหัดฟังใจมันเป็นการสรุปแล้ว
ไอ้มาแบบของ
อ่า อ่าแบบแบบฝึกหัดของฟังใจมันสรุปอยู่แล้วแต่ถ้าลูกอยากจะทำ mind map เพิ่ม เป็นการสรุปด้วยภาพก็อีกทีซ้ำอีกทีก็ได้เพราะตารางแบบฝึกหัดฟังใจนั้นคือมันสรุปให้แล้วแต่มันอยู่ในรูปของตารางเท่านั้นเองโอเคเนาะ
อ่ากรณีนี้เราจะเรียกว่า โพลีพลอยด์อ่าโอเคนะ ก็คือนะคะอ่าโดยปกตินะคะสิ่งมีชีวิตจะมีจำนวนโครโมโซม นะคะเป็นดิปลอยด์หรือ สอง เอ็น อ่าก็คือ สอง ชุดอ่าโครโมโซม สอง ชุดอ่าแต่นะคะมันจะมีหาสิ่งมีชีวิตบางชนิดลูก อ่าซึ่งนะคะอ่ามันมีจำนวนโครโมโซมมากกว่า สอง ชุด อ่ากรณีมากกว่า สอง ชุดอ่าเราเรียกว่าโพลีพลอยด์อ่าโอเคนะ
Work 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 งานในการนำประจุทดสอบจากไหนนะคะ งานในการนำประจุทดสอบ
จาก infinity
จาก infinity มาไว้ที่ A งานมีค่าเท่ากับแรงคูณระยะทางตามแนวแรงคือเท่าไหร่ลูก
R ค่ะ
R อะไรคะ อาร์ เอ หรือ อาร์ บี
R A
อาร์ เอ ถูกต้องค่ะ อ้าวแรงค่ะ แรงค่ะ แรงก็คือเป็นแรงระหว่างประจุใช่ ไหมคะ
K Q
K อะไรคะ K
K Q ใหญ่
Q ใหญ่ Q เล็ก ส่วนด้วย R อะไรยกกำลังสองคะ
R A กำลังสองค่ะ
อาร์ เอ กำลังสอง แล้วก็คูณด้วยระยะทางตามแนวแรง
เป็น R
อะไรตัดอะไรลูก
R A ค่ะ
R อาร์ เอ ตัดไปตัวหนึ่งเนาะ มันไม่ตัดกันหมดนะ
อะไรนะสุรชาติใช่ไหมคะสุรชาติคลิปที่หนึ่ง มาตอนไหนนี่สุรชาติ
จ้าไปทำย้อนหลังด้วยนะคะ เพราะว่า ชั่วโมงที่แล้วเนาะครูเฉลยต่อนะคะ ข้อ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดหก แล้วก็ข้อสองใหญ่เรียบร้อยนะคะ เป็นการเขียนนะคะโพลิเมอร์จากโมโนเมอร์ที่เขากำหนดให้เนาะแล้วก็เป็นการเขียนโมโนเมอร์นะคะสลับกันนะคะอันนี้ก็จะมีการเขียนอยู่หลายแบบนึงก็ไปศึกษาดูนะคะ ดูว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเป็นแบบไหนนะคะ เป็นแบบเติมหรือว่าแบบควบแน่นเนาะ ซึ่งเรื่องนี้นักเรียนจะต้องมีความชำนาญในการเขียนแล้วนะคะ เพราะว่าเราทำแบบฝึกหัดมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยต่อเนาะในเกี่ยวกับส่วนที่หนู present ในหัวข้อที่เราคุยกันไปครั้งที่แล้วเมื่อวันจันทร์ดูซิว่า เราไปได้อะไรเพิ่มเติมมาบ้างจากการที่เราไปพูดคุยกันในกลุ่ม บางกลุ่มครูก็ได้คุยไปเรียบร้อยแล้ว ว่า ต้องไปปรับปรุงในส่วนไหนแต่ว่าบางกลุ่มเนี่ยหัวข้อลูกอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมที่มีอยู่ เพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาคุยต่อเนาะ กลุ่มของใครที่ ยังไม่เรียบร้อยหรือว่าอาจจะอยากเปลี่ยนหัวข้อ เด็กๆแจ้งครูได้นะคะ
ปัจจัยที่มีผลต่อพลังงานจลน์ ถ้าไม่สงสัยครูจะกลับไปที่ อันแรก จากการสร้างทฤษฎีจลน์ขึ้นมาปั๊บทำให้เราได้ว่าแก๊สแก๊สจะแบ่งออกเป็นสองชนิดคือแก๊สจริงกับแก๊สสมบูรณ์แก๊สจริงมีสมบัติบางประการไม่เป็นไปตามทฤษฎีจลน์คำถามคือสมบัติอะไรเหรอที่ไม่เป็นไปตามทฤษฎีจลน์ เนี่ยเราสนใจคำนี้ไม่เป็นเพราะฉะนั้นเราก็กลับมาดูนักเรียนเห็นสีเหลืองไหม โมเลกุลของแก๊สตามทฤษฎีเขาบอกว่าอยู่ห่างกันมากไม่มีแรงกระทำต่อกัน คราวนี้เรากลับไปถามพันธะเคมีที่เคยเรียน แก๊สนีออนแก๊สฮีเลียมแก๊สอาร์กอนเป็นแก๊สเฉื่อย ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ห่างกันแต่เราเรียนมาแล้วว่าเขามีแรงยึดเหนี่ยวต่อกันเป็นแรงแวนเดอร์วาล
โอเคนะครับผมนะครับโจทย์ข้อนี้มาถามหานะครับโมลของแก๊ส Z นะครับโมลของแก๊ส Z นะครับข้อนี้ถือว่าเป็นข้อ advance นิดหนึ่งนะครับผม P gas เท่ากับ X gas นะครับคูณด้วย P รวมนะครับ P gas ลูกนะครับ P gas นะลูกนะครับทำตามครูเลยก็ได้นะครับเราจะดูของแก๊ส Y ดีกว่านะครับของแก๊ส Y เพราะแก๊ส Y นะครับมีตัวแปรครบนะครับผมเดี๋ยวครูแตะสูตรนี้ก่อนนะครับ P gas นะครับเท่ากับโมลของแก๊ส Y นะครับส่วนด้วยมวลของแก๊ส Y นะครับบวกแก๊ส Z นะครับเพราะว่านะครับแก๊สในนี้นะครับมีอยู่สองชนิดเท่านั้นเองนะครับมีของ Y แล้วก็มีของ Z นะครับ
โอเค
อาจารย์ค่ะแต่ละคนไปสมุทรสาครมาค่ะ
จริงเหรอ จากคุณไปทำไมสมุทรสาคร
เพื่อนไปแม่กำปองด้วยอาจารย์
โอ้โห อืมเป็นแฟนกันเลยไปด้วยกัน อ่าโอเคกลับมากลับมาดูงานตัวเองนะครับในใบงานใช่ไหมมันจะมีเหมือนมันเป็นเว้นเว้นว่างๆไว้ใช่ไหมให้ จะให้พวกเราอ่ะปิดไมค์ปิดไมค์ จะให้พวกเรานะครับเอ่อ ไปดูนะครับไอ้บอร์ด Raspberry Pi ไป search อินเทอร์เน็ตนะครับว่า pin สี่สิบ pin ของ Raspberry Pi Model สี่เนี่ย มันเอ้ย Raspberry Pi สี่ Model B เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบ้างไอ้ pin ตรงเนี้ยเห็นอาจารย์ใช่ไหม เห็นใช่ไหม
วันนี้เราจะเรียนบทที่สี่ในหนังสือเรียนนะครับเป็น เรื่องของ การประมวลผลข้อมูลนะครับการประมวลผลข้อมูลใครที่มีหนังสืออยู่ตอนนี้ก็หยิบขึ้นมาดูไปพร้อมกันกับครูได้นะครับ ตอนนี้ใครที่สามารถติดต่อเพื่อนได้นะครับอีกสิบกว่าคนนะครับที่ยังไม่เข้าชั้นเรียนนะครับเรียกเพื่อนมาเข้าชั้นเรียนด้วยนะครับ เรียกเพื่อนมาเข้าชั้นเรียนด้วย ตอนนี้ สามารถเปิดหน้าได้ไหมครับถ้าสามารถเปิดหน้าได้เข้าคนที่เข้ามาแล้วเปิดหน้าโชว์หน่อยครับ โชว์หน้าหน่อยเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวครูจะขออนุญาต capture หน้าจอนะครับเพื่อที่จะรายงานนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ทราบในโอกาสต่อไปนะครับ
อ่าโอเคค่ะแสดงว่าเสียงชัดเจนเดี๋ยวขอตามงานสัปดาห์ก่อนนะคะตอนนี้ส่งมาแล้วทั้งหมด กี่คน ส่งมา ตึ๊ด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 เหลืออีกยี่สิบสองคนที่ยังไม่ส่งนะคะมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ กันมณีรอดนะคะรีบส่งเข้ามานะคะจักรพัฒน์หาปู่ทน ชาวนากรนะคะณัฐมงคล ณัฐกร ธานิสรนะคะนรเศรษฐ์ ปฏิพล อ่าต้องกดส่งกดส่งด้วยไหมคะ อ่ารูปที่เรา ถ่ายเอาไว้อะค่ะแล้วส่งกลับเข้ามาใหม่เนาะก็เช็คตามนี้นะคะ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ปฏิพลนะคะนรอ่านรเศรษฐ์ปฏิพลปิยวัฒน์พานุพงศ์ ภูวิทย์วรภพสิทธิพงศ์